สมพงษ์นะครับมองหาเพื่อนโตขึ้นมาตรงกลาง ออกมาได้นะครับไปผ่านทวัฒน์ หาวัดกกสมพงษ์ หาวัดนะครับลงไปใหม่นะครับกกสมพงษ์ตามมาเบียดเอาลูกนะครับแย่งกันอยู่ครับกกสมพงษ์เบอร์สิบเอ็ด เบอร์ โตเดียวพอนะครับกกสมพงษ์ ระวัง หาวัดนะครับหาวัดก็ไม่ยอมตอนนี้จุดนี้เหนื่อยเหลือเกินแล้วครับ ระวังนะครับผ่านไปลูกผ่านมาครับ ลูกผ่านมาอ่ะตกสมบูรณ์นะครับตกสมบูรณ์มองเพื่อนมองเพื่อนลองลงละเอาเลยครับโอ้ใจเดียว โอ้ ผ่านไปเกือบแล้วหลุยปุดไปนะครับตาวัด ถูกเปลี่ยนนะครับต่างผ่านเอาไปย้อนครับดูนเข้ามานะครับเบอร์สิบสี่เบอร์สี่มองหาเพื่อนส่งลงไปเบอร์สิบผ่านนะครับ เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดเลี้ยวโยนลงไป อย่างกงสมบูรณ์เยอะครับกงสมบูรณ์มาไว้ตัวเท่าแล้ว ตามคานไปครับ ไม่ไกลไม่ไกลครับคืบกว่าไม่งั้นก็เข้าประตูไป ก็ว่าไปสั้นแล้ว อ๋อยังให้กำลังใจทั้งสองทีมครับมีเลขสองทั้งสองทีมคงจะกินลาบเป็ดทั้งสองทีมแหละ ถ้าได้สี่ประตูก็กิน หมูหันนะครับเพราะมันสี่ขาหมูนะครับแต่สองประตูก็เป็นลาบเป็ดหรือไก่งวงเนาะมาดามเนาะ <laughs> ถ้าเสมอกันนะมาดามโลดแล้วได้ให้กินหมดแล้วว่าบุคัดใจ เปิดไปเบิ่งคนก็พอรุ่นอยู่แล้ว <laughs> อ๋อ ลงไปโกสปอกเอาไปเลย อ่าโยนเข้ามานะครับ แล้วผมสุมพงษ์ผ่านลงไปนะครับตาวัดหัวโตเข้ามา ผมสุมพงษ์หัวเข้ามาตรงกลางครับโขกเอาไว้ ตาวัดเบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบยังเล่นไว้เบอร์สิบวางเพื่อนส่งมาเบอร์ยี่สิบ หกนะครับ สกัดลูกแล้วนะครับ เบอร์หนึ่งหนึ่ง หกหกนะครับตาวัดลงไปเปิดมานะครับลงไปแล้วเอ้ย ไม่ตรงกรอบครับไม่ตรงกรอบโอ้ย เกือบแล้ว เกือบเกือบเกือบ สุดแท้แต่วาสนาครับอะไรเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ อ่าลูกกลมๆนะ เอาแน่ไม่ได้นะครับลูกกลมๆนะ ส่งสอง ลูกนี้หวังผลนะครับ วัดหวังผลเจ๋งแล้วนะ เอ เล่นเร็วทันทีนะครับเป็นผลของ เอามีใครชวนเอามาตะวัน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 เอ็มมาไว้เอาไว้เอ็มมาไว้กันลงไว้เอาเลยเอาเลยตามกันมาเอาเลยตั้ง ตั้งตั้งโอ้ยเลือดไว้เห็นมีสามหัว โอ้ย ป่านปลาข้อสิกินเบ็ดเห็ดโจโลอยู่ มาดามตูดบ่เอาเลยเราเอาเห็ดโจโลอยู่ ที่สอบกับโบสอบ
พอพังรู้แต่เฮา ไหนครับดูเกมการแข่งขันกันต่อ หกชั่วโมงยังบุกอย่างต่อเนื่องครับ หวังประตู เพื่อชัยชนะ โดนบอลครับจังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อไปหกชั่วโมงลำเลียงบอลขึ้นมาผู้เล่นหมายเลขสิบ บอลอยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ดจ่ายเข้ากลางมาแทงทะลุช่องมาเลย ตายไปครับ ยังได้ครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดตกชั่วโมง มองหาเว้ยมองหาเว้ย จ่ายเข้ากลางมา เจ็ดกระส่งให้เจ็ดจ่ายเข้ากลางมาเอ้าไอ้หนุ่มลูกงามไอ้หนุ่มลูกงามโยกบอลเข้าไปมา กำลังขาเพื่อนมาธรรมดานะครับเพิ่งจะมุ่นมาแล้ว ถึงใจหัวหน้าจี้เพื่อน <laughs> เป็นเล็งไว้อยู่เลย
บทนี้โบนาดี คู่นี้มีสีสัน
เอา
ไม่งั้นก็กองอัญญะอยู่ปะเนี่ย มา หมอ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  ดาวัดดาวัดหมอหมอหมอดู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 กันช่วยกันช่วยกันช่วยกันเอา
ไป ลงไปแพทย์ประจำทีมลงไป
ช่วยกันเร็ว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 
นะให้มันถึงใจเพื่อนลงไป ระวังความปลอดภัย
อยู่ดิ
อ่าดูความปลอดภัยด้วยนะครับ
อ่า
ดูความปลอดภัยด้วย ถือว่าทั้งสองทีมนะครับ สู้กันว่าธรรมดา ถ้าวัดกัดแก้วยุ่งก้นแน่นอน ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการปฐมพยาบาลในสนามนะครับ มาทั้งสองทีม ไหวไหมครับ ปฐมพยาบาลข้างสนามนะครับ ถ้าไม่ไหวนะครับ ออกข้างสนามก่อนนะครับ กินน้ำกับไข่ดอกแค่น้ำเย็นๆเนี่ยดีขึ้นนะครับ มันจะดีขึ้นแล้วได้แค่เฮาได้กินน้ำเย็นนะครับ <laughs> สมัยตะกี้ดอกหวา <laughs> มาครับเกมเริ่มต่อครับ อาวัด จ่ายเข้ากลางมา ง่ายๆหมายเลขสิบเจ็ดขอคืนกลับไปทางด้านฝั่งขวา โดนบทเล่นของกงสมงกระชากตรงนี้โดนบอลครับตรงนี้กรรมการกรรมการให้เล่นต่อไปกงสมง ลองส่องไกลลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ
สงสัยมันบ่ตรงกรอบคือมันบ่ซึ่งเนาะ แต่มันซึ่งคือตรงกรอบ ซึ่งแปลว่าตรง
สองคู่เรียกพอไหวพอเบา <laughs> สองคู่หลังยากไปหน่อย <laughs> มาครับดูเกมการแข่งขันกันต่อ หกชั่วโมง บอลยัง คนบริเวณกลางสนามหมายเลขที่สิบ จ่ายบอลออกไปให้หมายเลขสิบเก้าจ่อมาละ หมงสกัดบอลนิ่งออกไปครับ ยอมเสียลูกเตะมุม
เจ็ดเจ็ดผมก็ไม่สิบเอ็ดผมเลย
พอแล้ว
แม็กเจ็ดเจ็ดเนาะ
กูก็มาเล่นนะครับ
หัวมันจะสั่นเลยเนาะ ฮะ ว่า พี่ไอ้ายผมลูกคุย
เปลี่ยนตัวครับ <laughs> หมายเลขสิบหกเข้าครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดออก ออกมาแล้วหมายลงไปครับ อนาคตไกลครับหมายเลขสิบหกเจ้าภู ส่งจากการเล่น
ตัวน้อย
ยกมาเลยไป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  เปิดกันเองลงไปเปิดกัน ทะลุอีกนะ
น้อยก็หันปันใจเจ้เนาะ จักโดน
จักเนี่ย
จันบ่
ไหนจักจัก
บ่แม่นหันเนาะจันเนาะแต่จักจักจักปันใจเจ้ เราไปหันแล้วเนาะมาดามตุนเนาะก็ได้หัวเลยเนาะ อีกแล้ว ลงก่อนอีกแล้ว โอ้ยตัวผู้บอกนี่ฮะโอ้ยตัวผู้ทั้งสั่นจังหน่อยเฮ้ย
อ่าขึ้นใหม่ครับห้ามบล็อกนะครับ เกมเริ่มครับหกชั่วโมงหมายเลขยี่สิบแปด จากเข้ากลางลูกนี้โยนลูกสองลูกนี้ เป็นลูกฟาวครับหกชั่วโมงครับลูกนี้ เจ้านั่งเลือกกันนะครับครับเจ้า ชี้เอาชี้เอาจะได้ไปชี้เอา ครับเพิ่นสิมาบ่มาเรื่องของเพิ่น เป็นคิกกบชั่วโมงครับลูกนี้จับตาด้วยดิ
เออดูสิ เนี่ยไข่บดแดงคุณว่ามันเลยขึ้นสูงจังหน่อยเนาะ เป็นเนี่ยผู้เนี่ยจะลงต่ำ <laughs> อ่ะผู้ขี้สูสีกันให้กำลังใจทั้งสองทีม ผิดพลาดแก้ตัว ผิดใจต้องขออภัย เอามากันมานะครับ ทดเวลาสองนาทีนะครับ ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับ สองนาทีก็มีแหงถ้าทำเป็นเนาะ ทำเป็นก็ไล่ค่า <laughs> ถ้าเห็นโจโร่จะขึ้นมาแม่ถือว่าผมเป็นตา ง่างเลยง่างอีก <laughs> แต่โจโร่นานปานนั้น <laughs>
เขายะโตเลยเบอร์หวาน
อ่าเวลาสองนาทีครับสองนาทีนี้มีความหมายครับสองนาทีมีความหมายตามหมายตามเนี้ย เออ ไม่ทันนะครับไม่ทัน สองนาทีใครจะเป็นผู้โชคดีหรือจะแบ่งกันคนละสองแต้ม แต่ไม่ยอมครับวางเข้าไป โขกเอาไว้โขกสุพงโขกสุพงโขกลงโขกสุพงมองครับเพื่อนรถยังไม่ผ่านยังติดโขกสุพงอีกโขกสุพงจะได้ลูกโขกสุพงมองมองแล้วมองอีกมองแล้วอีกแต่พลาด อ่านไม่ทันยังทันอยู่โขกสุพงพลาดมันก็มาโดนเข้ามาแย่เข้ามาแย่เข้ามาเรื่อยๆแย่เข้ามาเรื่อยๆโขกสุพงต้มลงมาโอ้ยไม่ผ่าน โอ้ย ช่วยยอมเราโอ้ย
ไม่ธรรมดา มาดูกันครับดูกันครับ